มันจะเดินไม่เสีย
ตำละมาตำส้มตำ ตุ้มปะตุ้มปะตุ้มปะ ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ย มันเดินอุ้ยอะลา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  ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอะมันเดินอุ้ยอะลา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 ไก่ย่างห้าดาวไก่ย่างห้าดาวปีกซ้ายมันก็หักปีกขวามันก็หัก ซ้ายมันก็หักขาขวามันก็หักปากมันก็เบี้ยวแต่แดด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 
ลูกเสือสำรองกำลังขอพร พระพุทธรูปประจำโรงเรียนก่อนออกเดินทางไกลค่ะ
ใส่น้ำให้เต็มตุ่มรับรองจะชื่นใจรับรองจะชื่นใจ
หมู่ไหนจะไปก่อนหมู่ไหนจะเดินก่อน
เด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเดิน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 
อ้าว แพ้ ช่วยกันค่ะ
ถ้าใครถึง ค่ายของเราใครหายหมดกลุ่มนั้นโดนทำโทษเด้อต้องรักษานะคะ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
อย่างโดงๆได้
ซื้อขนมไปขายดีกว่า
เงินครูเงินครูเงินครูอุ๋ย
ด็อกการสเน็กการขยับมาหากัน
เดินมาเดินมาไม่ถึง
สองหมู่นี้ ขณะที่รอ
ไปหรือยัง
รอตรงนี้นะคะ
สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ
เดินทางไกลไปไหนคะ
ไป บ้านครูราตรีค่ะ
ใครบอกไปไหน
ไปสวนคุณครูราตรีค่ะ
ไม่ใช่ไปไหน ไปไหนคะโดนัท
ไปสวนผอ.ค่ะ
ว้าว กำลังจะ เดินออกไปนอกโรงเรียนนะคะ เป้าหมายวันนี้คือนาผอ.เอมอรนะคะ เด็กๆก็จะเดินไปตามถนนจักรยานนะคะ หมูสเน็กดากอนกำลังไปนะคะ เดินให้มันเท่ๆลูกอย่าลากเท้า เจ็บตาทุกวัน
พ่อเสือแม่เสือกำลังทำอะไรกันคะ
กำลังจกค่ะ
<laughs> จกอย่างน้อบะ
หมิงคุณเอารถไปหมิงขยับมีทางเดินรถไทเกอร์ลุกไทเกอร์ลุก ข้างหน้ามีอะไรดาวบอกเพื่อนด้วยว่าเจออะไร มือจับเชือกให้แน่นจับเชือกให้แน่น เออ
ก้มหน่อยน้ำมะนาวน้ำมะนาวมันจะเกี่ยวหัวนั่นน่ะ
เอา น้ำลูกน้ เอาน้ำมะนาวแล้วดาวดาวเนี่ยต้นบักนาวต้นบักนาว
เออกับตาเออกับแม่ เออเจอกับตา
อาหมิงขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วครับ
เก่งจังเลย
เอาก็ขึ้นแล้วครับ ไม่เอา
รอบสองเดี๋ยวไปขึ้น
ไม่เอาครับผมจะไปเอาเสือข้ามห้วย
เสืออาหมิงค่ะ
หัวขวาครับ
ลูกเสืออาหมิงและเพื่อนๆ
ครับผมจะขึ้นแบบนี้
ครับขึ้นไปไหนก็ได้ครับขึ้นลองดูซิขึ้นลองดูซิ
อาหมิงจะผ่านไหมหรือจะตก
ไม่
อาหมิงโชว์มือให้ FC ดูหน่อยอาหมิง
หมิงโบกมือหน่อย
หมุยหมิงมึงโอ ไปหมิงไป
เตรียมขึ้นเลย โอ้ย
ไปเร็ว
โอ้ย รอบสีแล้ว เฮ้ยจะได้รอบสีแล้วเฮ้ยสนุกอ่ะ
อาหมิงจะรอดไหมนี่
กลัวมัน
หนึ่งสองสาม
นี่ไม่ต้องกลัว
โอ้ อาหมิง อ้าวต่อไปสกาย
ไม่เจ็บครับ มัน
อ้าวเก่ง
อย่าจุ่มเท้านานเด้อมีปิงแน่นะ
มีปิงนะอย่าจุ่มนานเด้อปิงหลายปิงเข็มน่ะ
หนึ่งสองสาม
ไปเอ้ย
เอิร์ธ
มาตาฉันพวกครับผมสนุก
อ้าวสไปร์
เย็นเจี๊ยบ โอ้ยเจี๊ยบไป
โอเค
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เก่ง
มาวิ่งมา
โอ้ยเมียฉันโดนแล้ว ไหน
เสือกสั่นพูด เสือกสั่น
วิ่งตัวลูกวิ่งมันต้องวิ่งมา
ต้องวิ่งมา มิง
โอ้ยหมิงเอ้ย
โดนอีกแล้ว ฉันโดนอีกเหรอ
เอิร์ธไป
เชือกมาละโดดเลย
โอ้ย
เอิร์ธต้องวิ่งมาลูก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
ต้องวิ่งมาจับต้องวิ่งมาต้องวิ่งมากระโดด
ไปเอิร์ธไป
จับสองมือ
ไม่ต้องผลัก
อ้าวหมิงเก่ง
มีพัฒนาการนะเนี่ย
พัฒนาการดีมาก อ้าวมาไม่ เอา โอ้
นั่นไงกว่าจะได้เปียกหมดเป็นแล้วเป็นแล้ว
เก่งเว้ย เป็นอาหมิงผ่าน
เป็นแล้วเป็นแล้ว
อาหมิงผ่านใครยังไม่ผ่านเอาให้ผ่าน
ไปนะไปยังไม่ผ่านนะไปอ่ะ
ผ่าน
นี่ผ่าน
ใหญ่
ให้ไปหน่อย
อยากโคตรหนุกเลย ไป
ไปเอาใหม่ไปจับแน่นๆไปแน่นๆมั่นใจ มั่นใจ นั่นเห็นไหม สกายทีนี้สกายหมิงอย่าไปรับเขาดิ
มีรักสกายนะ
ก็ไม่ได้
บอกไม่รักบอกไม่รักก็ไม่รัก
เออเก่งเอิร์ธเอาเอิร์ธลองดู ถ้าเอิร์ธผ่านนี่กลุ่มนี้ผ่านเลยนะเนี่ย
จับสูงจับสูงเชือกจับสูง หนึ่งสอง เท้าเธอต้องพร้อม
พร้อม
ที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ
ที่จะได้การรับการทดสอบแล้วค่ะ
พร้อม เดี๋ยวเมื่อลง
มือลง
ไป เอาวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นนี่คือกล้องคือพวกหนูต้องไปวิ่งมาแล้วกระโดดจับเชือกใช่ไหมมันจะโหนพอดีจับเชือกแล้วก็ปล่อยตัวลงโอเคไหมครับนะเดี๋ยวพี่ดาวจะทำให้ดู
ถ้าตกน้ำมีอะไรในนั้นคุณสเก็ต
ในนี้หมูนั้นเจอแล้วครับปิงเข็มกับปิงควาย นะครับปิงเข็มกับปิงควายอยู่ในนี้มีหนอนของไอ้ยายอะไรนะไอ้ ยายตุ๋ยด้วยยายตุ๋ยไปมาปล่อยแล้วเรียบร้อยอ่ะไป
ไปค่ะ
ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคุณจะแกว่งเชือกให้นะจับจังหวะเองนะ
ค่ะ
ดาวเคยเล่นใช่ไหม
เคยค่ะ
ตอนอยู่ป.1 ใช่ไหม เห็นไหมเมื่อกี้พี่จับจังหวะไปเคยวิ่งไปเคยไปเคยไปเชือกไหนให้แกว่งก่อนจับจังหวะเองนะ
มาแล้ว ดีเด้อเสือขาวๆมาเปื่อน พี่อยากไปเล่นตรงนั้นเล่นกับหนูหน่อย โอเคไปอยู่ตรงนั้น หาครูทำไมเจอด่าคุณแก๊หนูตกทุกรอบหนูไม่ถ่ายเลย
อ้าวจริงเหรอ
คนนู้นคนมาอุ้ยน่ารักจัง วนวนวนเอาต่อเสีย
ไงคะเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ครับ
จะไปไหนคะทีนี้
ไปเล่นฐานครับ
โอ้ฐานนู่นฐานครูเกตไง
ไปเล่นฐาน
ยังไม่เสร็จ ครูให้มันเร็วแล้ว
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
เอานี่เดี๋ยวพวกนี้
ไม่ครับครบแล้วแต่เขากลับไปเล่น
โอ้เขาติดใจ
ชอบ ใช่ครับชอบ
โอ้ ลูกเสือน้อยหลังจากเข้าฐานนะคะ เหตุผลที่มานาผอ.เนี่ยเพราะอย่างเงี้ยนี่แหละ บ่ได้แม่นมาเดินทางไกลดอกอยากมาเล่นนา
อย่างนี้ดีกว่าเขาได้หนึ่ง สอง สาม จัด
ขอบคุณมาก ท่านผอค่ะ หมวกขาวเนี่ยเอา
บรรยากาศอาหารเที่ยงแม่เสือพ่อเสือนะคะ
อาหารไทยเลย
ต้มเปื่อยๆนะคะ
จากตะกร้า
ต้มเปื่อยๆสดร้อน
โยกเงินเธอเป็นแบงค์ใหม่หรือแบงค์เก่า แบงค์เก่าแบงค์ใหม่ ถ้าแบงค์เก่า
แผนกอาหารก็ยังกำลังยกมานะคะ วันนี้มากินข้าวป่าค่ะ พูดแม่เสือลาตีกำลังไป ดูแลเด็กๆนะคะ เล่นน้ำตรงโน้น3โอ่งค่ะ ม้วนคักเล็กน้อยม้วนคัก
เอาเร็วเร็วเร็ว
พี่วมาเล่นหน่อยไปเลย
ต้องง่ายท่านี้เลย
ติงลี่โอ้
เก่งพิ้วเลย
น้องสมชาย โอ้ อ้าวน้องตะวันโอ้มีแต่คนเก่งๆ สนุกไหมคะ ปีหน้ามาอีกไหมคะ เต็มที่เลยค่ะ สนุกไหมคะสนุกไหมคะ เฮ้ยมวนหลายจนพอต่อ
ปล่อยส้มเซ่ วางตรงนู้นครับ
ลูกเสือกินข้าวเที่ยงค่ะ โอ้คือสิแสบแห้งเนาะนี่
1 2 3 ปีหน้าก็มาอีกนะปีหน้าอยากมา
อยากมาอีกเหรอคะ
อะไรเพิ่มมาอีกอุ้ยไม่ไงนกแก้ว กินเป็นตาแซ่บนะคะอร่อยไหมคะยามียามี
โอเค
โชคดีเหมือนเรานะคะท่ามกลางบรรยากาศฝั่งนั้นคืออะไรใครรู้ ภูผาเทิบอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนั่น
ห้ามเผาป่านะคะ
นั่นเก็บผักหวานก็ไม่ได้
ได้อยู่แต่ว่าห้ามเผา
ห้ามเผา
ใช่
เก็บผักหวานได้
เก็บเห็ดเก็บผักหวานได้ มาเด้อกินข้าวน้ำกันบ่าย
เปล่ากำลังมาสิเทอะไรหากันอยู่ เต็มโต๊ะ
แก้วน้ำค่ะลูก
ตรงไกลนี่หรอบ่ทางนั้น